อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้มาพบกับรถ อีโคคาร์ อีกหนึ่งค่ายนะครับ คันนี้เป็นรถจากค่าย Ford นะ เป็น Ford EcoSport นะครับ ตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ ลูกค้ามาเลือกติดตั้งนะครับ อัปเกรดภายในนะครับ ให้ดูใหม่ดูสวยขึ้น และดูสปอร์ตขึ้นนะครับ อันดับแรกก็เลยก็คือเลือกติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ เลือกเป็นสีดำเดินด้ายน้ำเงิน นี่นะครับ แผ่นด้านหลังนี่มีให้แผ่นใหญ่ๆเต็มๆ แล้วก็งานหุ้มเบาะใหม่เต็มคัน นี่นะครับ อย่างที่เห็นกันคันนี้นะครับ ก็เลือกงานหุ้มเบาะสั่งตัดตรงรุ่นจาก vision นะครับ โอเค เดี๋ยวเราข้ามมาดูในส่วนของตัวนี้กันนะครับ นอกจากนี้ด้านนอกก็ยังมีในส่วนของเพิ่มเติมก็คือจริงๆนะฮะงานที่เป็นกันสาดตรงรุ่น EcoSport นะครับ มีสกรีนโลโก้ชัดเจนนะครับ อีกหนึ่งชุด นี่นะฮะพามาดูในส่วนของด้านในก่อนนี่นะครับ เบาะของ vision ที่ลูกค้าสั่งตัดก็จะเป็นสีดำลายสปอร์ตนะฮะเดินด้ายน้ำเงินสวยๆเลยนะนี่นะครับ เข้าเหลี่ยมเข้ามุมนะครับ แล้วก็พรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นี่นะฮะสีดำเดินด้ายน้ำเงิน พร้อมออปชั่นเสริมพรมวางเท้าดักฝุ่นนะครับ สีดำนะครับ เดินตัดด้วยขอบเนี่ยด้ายน้ำเงินเหมือนกันนี่นะฮะสวยๆเลยนะครับ งานหุ้มเบาะของ vision นะครับ ก็คือด้านหลังเนี่ยของเบาะคนขับก็จะมีในช่องที่ใส่กระเป๋าได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าฝั่งคนนั่งข้างกัน นี่นะครับนี่นะฮะสีดำเดินด้ายน้ำเงิน โอ้โหสวยๆเลยนะสปอร์ตดูเปลี่ยนลุคภายในดูรถใหม่ขึ้นน่าใช้ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็งานพรมปูพื้นเข้ารูปจาก QJ นะฮะสีดำเดินด้ายน้ำเงิน ข้างในนี่สอดลึกสุดซอยอย่างนี้เลย สวยๆเลยนะ พร้อมพรมดักฝุ่นสีดำนะครับ เดินขอบนี่ด้วยเย็บได้ด้วยด้ายสีน้ำเงิน โอเค เดี๋ยวเราข้ามกันไปดูกันอีกฝั่งกันครับ อ่าโอเคครับ เราข้ามมาดูกันอีกฝั่งหนึ่งงาน QJ นะครับนี่นะฮะจะเข้าเหลี่ยมเข้ามุมทุกจุดในทุกส่วนต่างๆ ตัวนี้นะครับบางในส่วนของรองร่มรองน่องช่องต่างๆ นี่คือบางให้สนิทแนบกันอย่างนี้เลย แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ว่าพรม QJ เนี่ยทำจากหนัง พี ยู ตัดทับ เอ็กซ์ พี อี สองชั้นนะครับ หนา สิบสาม มิล ไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟนะครับ แล้วก็งานก็มีรับประกันให้ด้วยนะครับ หลังการขายหลังการติดตั้ง เช่นเดียวกับงานหุ้มเบาะสั่งตัดตรงรุ่นของ vision ด้วยนะครับ นี่นะฮะฝั่งคนขับก็จะมีแผ่นรีดร้อนสัญลักษณ์ QJ ชัดเจนนะครับ ก็สวยๆจบๆกันไปอีกหนึ่งครั้งกับงานทั้งปูพื้นแล้วก็หุ้มเบาะสวยๆกันนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะมาใช้บริการนะครับ อัปเกรดรถภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่านะครับ อยากให้ภายในดูสปอร์ตขึ้นดูสวยน่าใช้ขึ้นอย่างนี้ก็ติดต่อมาหาเราได้ รายละเอียดเราทิ้งไว้ให้ด้านล่างอยู่แล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่ครับว่าจะเป็นรถรุ่นไหนกันอีก โอเคครับ ขอบคุณมากครับ